นะคะก็คือสิ่งประดิษฐ์ของช่อง boyoshi นะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไร มันคือจรวด สองพันยี่สิบสี่ จรวดไฮเทคทันสมัยนะคะ
ได้หวานด้านเหรอ
จรวดแดง เดี๋ยวคอยดูพ่อนะลูก
Two thousand years later.
เอาอีกแล้วเหรอคันเหลืองอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอหันทางนี้อีกแล้วเหรอ
อ่ะทุกคนหลบมีอยู่หลบ
เอามิยูมิยูไปอยู่ข้างหลังมิยูไปอยู่ข้างหลัง
มีอยู่หลบเร็ว
อยู่ข้างหลังพ่อเร็ว
นี่ยืนดูยืนดูยืนดูมีอยู่นี่เร็ว
Three, two, one, go!
โอ๊ยมาหนึ่งสองสามสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เฮ้ยใช่แล้ว
YoshiMiyu
กันแล้ว
วันนี้จะมาทำอะไรคะลูก
กระโดดลูกอมทัฟฟี่
โอ้โห
โอ้ชื่อครบเลยเหรอรู้ได้ไงวะ
แล้วโยชิ ไปซื้อของเองเลยใช่ไหม ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
Meanwhile, in our universe.
นี่กับแล้วตำรวจไดยาน
เมื่อกี้โยชิไปอยู่ที่ร้านค้ามาใช่ไหม
ตำรวจไดยานเหรอ
นี่กลับมาแล้ว อ่า
ตำรวจไดยาน
แล้วเราต้องใช้เมนทอสเหรอ ต้องใช้ไหน
โชว์หน่อยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับลูกโยชิหันมาทางนี้เร็ว มีอุปกรณ์ก็คือ
อืม
น้ำโค้กน้ำอัดลมใช่ไหมแล้วก็เมนทอสหนึ่งอันนี่เลย แค่นี้เหรอทำเป็นเหรอลูกอ่ะให้แม่ไปตรงไหนให้แม่ไปตรงไหนอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวโยชิจะทำเองใช่ไหม
อ่ะตามเข้าไปตามเข้าไป อันนี้โยชิเป็นคนดำเนินเรื่องเองเลย
ทำเป็นเหรอลูก อ่าเดี๋ยวตามพี่ชีมาใช่ไหม
ตำรวจได้อยู่ไหน
นี่เหรอครับ
อ๋อพี่ชีจะเอาโค้กใส่ในนี้เหรอ
โอ้โห โอ้โหใช่หรือเปล่าพ่อ
<laughs>
ใช่ปะเนี่ยพ่อ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหมอ่ะ
เพราะต้องเทน้ำออกก่อนใช่ไหม
จรวดพังออกไปเอ๊ะ
ต้องเทน้ำออกก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่ใส่ใส่น้ำโค้กเข้าไปแล้ว
อ่าต้องเอาน้ำเก่าออกก่อนใช่ไหม
แล้ว แล้วใส่น้ำเข้าไปแล้วแล้วก็ใส่เมนทอส
มันจะระเบิดเหรอลูกอย่างนั้นอ่ะ
ใส่เมนทอสเยอะๆมันจะพุ่งแรงเลยนะ
น้ำมันจะพุ่งอย่างเดียวใช่ไหมงั้นโยชิก็กรอกน้ำโค้กใส่เข้าไปสิ ถูกป่ะ
อ่ะ
มาพ่อช่วยแกะ
ได้หันงานเหรอโอ้ยระเบิด
นี่นะคะพี่ชีบอกว่าต้องเอาน้ำโค้กเอาน้ำโค้กแบบนี้
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพ่อยิ้มใส่โค้กไว้ในนี้ให้ แล้วโยชิมีหน้าที่หย่อนเมนทอสนะ
แค่ แค่
โอเค อ่ะ พ่อเปิดนี่ก่อน
แค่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 ใส่น้ำเข้าไปเลย
ไม่ต้องใส่น้ำลูก ถ้าใส่ก็ไม่ฟูนะ
โอเคก็ได้
เออ ถ้าใส่มันไม่ฟูนะลูก
ตอนนี้พ่อยิ้มก็ใส่น้ำโค้กเข้าไปแล้วหนึ่งขวดนะคะ
แค่นี้
อันนี้เป็นสูตรของโยชิ
ใช่ค่ะ
ใส่เมนทอสลงไป
ใส่แล้วเหรอ
ใส่ลงไปแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วมันมองไม่เห็นแล้วมันคืออะไร
เฮ้ย
แล้วเฮ้ยได้ยินเสียงไหม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอโยชิ
ได้ยินเสียงไหมลูกเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงฟองขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ฟองขึ้นฟองขึ้น
ฝนมันขึ้น
แค่นี้เหรอ
ไปอีกไปอีก
ใส่อีกใส่อีกใส่ให้หมดอันเลยหรือเปล่า
อ๋อ ชี้ลุงว่าเราลองใส่อันนี้ก่อนไหม
ใส่ในนี้เลย
เราลองใส่อันนี้ดีฝ่าเพราะอันนี้มันใหญ่ไป
เออใส่ในขวดนี้เลยลูก
มันใหญ่ มา
เอาไหม
ไหม
อันนี้ อันนี้คือความคิดของน้องเขา
อ่า
น้องเขาคิดว่าจะต้องพุ่ง
ต้อง ต้องให้มีความคิดของตัวเอง
แต่จริงๆแล้วนี่มาใส่อย่างนี้ลูก
อุ้ยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อทำให้ดูมา
อ่า อ่า
เดี๋ยวพ่อให้โยชิแก้มืออีกหนึ่งรอบ
เราชี้ใส่เลยก็ได้วางคู่กันเลย
พ่อใส่เยอะเลย
อ่ะเดี๋ยวไอ้ไปไหนอ่ะ
กลัว
นี่
อ่าเร็ว
โยชิเป็นคนหย่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องด้วยให้น้องด้วยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
อ่าไม่เยอะ
หนึ่งหย่อน ว้า
พุ่งแล้วยังไงต่อ
แล้วไงต่อลูก
อ๋อ ผสม
แล้วไงต่อลูก
เพราะ
แล้วไงต่อลูก
เท
แล้วพอเทในนี้
อ๋อโอเค
เท
อ๋อ
เทลูกฟอบเข้าไปอ่ะคือ
แล้วทำไมมันไม่เห็นพุ่งฟุบอ่ะ
ฮะ
ดูไม่รู้ แต่ว่าอ๋อนี่ไง
เกิดจากอะไรเกิดจากอะไร เกิดจากอะไร
แก๊สมันหมดลูกแก๊สมันหมด
ใส่ ใส่ ที่ที่ที่เชเห็นเขาเขาเอาน้ำโค้กใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปในไหนลูก
เร็ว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 อีกอันหนึ่งแป้ง ใส่ใส่เข้าไปเร็วเร็ว
อ๋ออันนั้นมันไม่ใช่แป้งนะมัน
เบกกิ้งโซดาหรือเปล่า
เบกกิ้งโซดา
สูตรไหนเนี่ยสูตรไหน
ที่
มันเหมือนแป้งใช่ไหมขาวๆใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกเบกกิ้งโซดาลูก
กว่าจะเข้าใจได้
โถ่
เอาอย่างนี้ดีกว่าพ่อมีอะไรโชว์ให้ลูกหน่อยเอาแบบว่าให้มันฟู
ฮะ
ไม่ได้เตรียมมา
ขึ้นไปเลย
ปล่อยเรียบไปกับพื้นเลย
เอามาแล้ว
ได้ได้ได้
ต้องเอาปั๊มลมมา
เอานี้ได้ไหม
ไม่ น้ำก็ได้
น้ำไม่ไป
น้ำได้ไหม
ไปไป
นี่เอามา
เอาน้ำเบาๆพอ
มันมีแรงอัด
แล้ว
นี่นะคะก็คือสิ่งประดิษฐ์ของช่อง boyoshi นะคะเดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไรมันคือจรวด สองพันยี่สิบสี่ ลวดไฮเทคทันสมัยนะคะ
ได้หวานด้านเนาะ
จรวดแรงเดี๋ยวคอยดูพ่อนะลูก
Two thousand years later.
เอาอีกแล้วเหรอคันเหลืองอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอหันทางนี้อีกแล้วเหรอ
อ่ะทุกคนหลบมีอยู่หลบ
เอามิยูมิยูไปอยู่ข้างหลังมิยูไปอยู่ข้างหลัง
มีอยู่หลบเร็ว
อยู่ข้างหลังพ่อเร็ว
นี่ยืนดูยืนดูยืนดูมีอยู่ชี้เร็ว
Three, two, one, go!
โอ้ย
เฮ้ยแรงกว่าที่มึงเล่นอีกว่ะ
โคตรแรงเลย
เฮ้ยแรงกว่าที่เล่นในลมอีกว่ะ
แรงที่เป่งเลยอะ ทำไมแรงจังเลย
บอกแล้วว่ามันแรง มันแรงจริงๆ
แรงไหมลูก เอาแล้วสนุกแล้วเอาเร็วโยชิมาดูแล้วหนู
เอ้า
มายืนข้างๆพ่อเร็ว
อยู่ใกล้อยู่ใกล้
เอ้าแล้วตั้งขามันจะบินยังไงอะฮะ
เอาบินกับพื้น
อันนี้รุ่นเลียดรุ่น
เอา
ทำแล้ว
เลียด
แล้วนะเอาแล้วนะ
ยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งพร้อมยัง
เฮ้ยโคตรแรงเลยอ่ะ
โยชิสุดยอดป่ะ
สุดยอด
เข้ากระจกด้วยไง
ชูให้ดูหน่อยเร็ว นี่
เจ้าของรถบอกขับก็ไม่ได้ขับอยู่
ได้หวานด้านเลย
อากาศมันร้อนนี่
สุดยอดอ่ะพอยังพอยัง
พอไหม
อุ้ย
เอาอีกเหรอลูก
ทำไมอ่ะ
ก็มันมันมีแรงเสียดทาน
ปืด
อ่ะมีอยู่เปิดให้เร็วๆมีอยู่เปิด
เยอะ อ่ะมิโยเปิด
พ่อพ่อตาตาตาให้ชี้อีกนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเองเลยเดี๋ยวเปิดเองเลย
พ่อโอเคยัง
ได้ยังยังปล่อยตึงๆเลย
ไปเลยไปเลย
ทำนี้ดึงออกดึง
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
ร้อยเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
อันนี้ติดใต้
ดูหน้า
ดูใต้
ท้อง
ใช่
ท้องรถเลย
จะหนวดอะไรเนี่ย
โอเค ป่ะ ถือว่าสนุกมากใช่ไหม
สนุก
ให้ลูกให้น้องปล่อยบ้างไหม
แต่แต่ว่ามันจะหลุดอะไรเนี่ย
ให้น้องปล่อยบ้างไหมให้น้องลองไหม
แรงจัดเลย
น้องลองไหม
มีอยู่ลองไหม
เต็มหน้าที
เอาไหมลองไหม เล่นอ่าโอเคหนึ่งทีหนึ่งที
นี้มั่งนะ
พร้อมนะมิโยพร้อมไหม
ไปเลย
หนึ่งนับสินับ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม โคตรแรงเลย
โอ้ดัง
โคตรแรงเลยอะ
อะไรอะใส่สเก็ตเหรอมึงนี่พี่เลนนี่แหละ
อะไรลุงน้องทำอะไรเนี่ยลุงน้อง
เฮ้ยอันนี้ไม่เอาสิเอาอันที่มันเหยียบแล้วดิ
มันต้องติดล้อ มันต้องติดล้อ
อ่ะมิวมา
เดี๋ยวผมเปิดสิมาใส่ก่อน
อ่ะมาเร็วเอามาให้ลุงน้องเร็วลูก
ปิดน้ำก่อน
มันหนักอ่ะจะหลวมันหนัก
มาแล้วมิวมาแล้ว
อ่ะแป๊บนึง
เราทำการตั้ง
เอาท่าไหนเอาท่าไหน
แขน
อันนี้แหละ
ท่าไหนท่าไหน
โอ้มันจะไปหน้าบ้านนะ
เฮ้ยมันโดนเบรกว่ะ
บอกให้สเก็ตบอร์ดมันง่าย
ต้องมัดเคเบิลไทมัด
มิงกี้
เอาเชือกมาพัน
มันเตี้ยอีกได้นะมันเตี้ยอีกได้นะ
ปิดก่อนปิดก่อน
เอาเชือกมาพัน
นี่นะโอ้ยโคตรเท่เลยว่ะพอใส่ทรงนี้
ยัง
ทรงนี้เท่มาก
อ่ะใส่ใส่น้ำรูดรูดเดี๋ยวน้ำมันหนักด้วยใส่น้ำเดี๋ยวมันหนัก
อ้าว โยชิมาแล้วลูกมามาดูแล้ว
เดี๋ยว
มา
ดูว่ามันจะไปทางไหน
เอาไม่อยู่ เอาแล้ว
ไปเร็วไปดูนู่นเดี๋ยวลุงเปิดให้
ดูดูรถลุงช่างกระจกแตกนะลูก
โอ้ย
เอาแล้วนะครับใครจะเป็นคนเปิดอะ
โอ้ยหนักแล้วหนักแล้ว เข้าไฟตา
หนึ่งสอง
พร้อมยังที่พร้อมยังไปดูใกล้ๆสิไปช่วยพ่อปล่อยเร็ว
พร้อมนะ
ไม่ไปไหนเลยโหย
เฮ้ย
ไม่ได้เรื่องเลย
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ความคิดลุงหน่องนี่ไม่ได้เรื่องเลย
อืมเอาเป็นว่าพอแค่นี้ดี
ใส่
พอพอพอ
กว่า ไปโยชิไป ลาพี่ๆหน่อย
ลาลาเพื่อนเพื่อนลาเพื่อนเพื่อน
โอ้
มิยูมาลาพี่ๆหน่อย
แล้วพี่ๆหน่อยได้ไหมครับบ๊ายบาย
อ่า ช่วยกันกดไลค์
กดแล้วกดแชร์กดเถอะไปด้วย
รถไม่ไป
ครับบ๊ายบายโอ้โหเต็มเสื้อไปหมดเลย
โอ้โหเต็มเลยโอ้โห
สวัสดีครับพี่ค่ะ
สวัสดีครับโอ้ เต็มเสื้อเลย
เต็มตัวเลย
มิยูสวัสดีครับพี่ๆหน่อยครับ สวัสดีครับหน่อยมิยู
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
น้ำแมนเลย
น้ำแรงเลย